รีวิวครึ่งวันในดิสนีย์เข้าอะไรได้บ้างตามมาดูกันค่ะ เราเดินทางมาถึง park ประมาณ 8 โมงนิดๆนะคะ กว่าจะได้เข้าก็เกือบ 9 โมง คนเยอะมากค่ะ เมื่อเข้าแล้วนะคะ อย่ามัวแต่ทำอะไรนะคะ ให้เปิดแอปมือถือค่ะ หลังจากที่เราเข้า park ได้นะคะ แอปของดิสนีย์ก็จะถูก activate นะคะว่าตอนนี้กดตั๋วอะไรได้บ้างที่เป็นตั๋วเร็วนะคะ เรากดตั๋วฟรีได้ของ Nightmare ตอน9โมง50มา 1 อัน แล้วก็กดของ Beauty and the Beast แบบเสียตังค์ได้ตอน 10โมง40 กว่าจะถึง9โมง50เรายังพอมีเวลา เราก็เปิดแอปดูว่าเครื่องเล่นอะไรนะคะ ที่รอต่อน้อยๆ เห็น Pinocchio นะคะ มีคิวแค่ 5 นาทีก็เลยไปต่อเล่น Pinocchio ออกจาก Pinocchio มาแล้วก็เห็นSnow White ต่อคิวก็ประมาณแค่ 20 นาที ก็เลยไปเล่น Snow White หลังจากจบ Snow White ก็พอดีกับที่ได้เข้า Nightmare พอดี จบจาก Nightmare นะคะ มันก็ 10 โมงกว่าๆ เราก็เลยแวะกินข้าวกลางวันก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงเนี่ย ที่คนมันจะต้องเยอะมากๆ เราต้องแย่งกันกินดูสิคะ เรามากินเร็วเนี่ย มันก็จะมีที่โล่งๆ ให้เราได้เลือกนั่งกิน กินข้าวเสร็จนะคะ ก็แวะซื้อป๊อปคอร์นสักนิดนะคะ ตอนนี้ฮาโลวีนค่ะ ก็ซื้อเป็นที่ระลึกค่ะ หลังจากนั้นก็ได้เวลาค่ะ เราก็เดินทางไปที่ปราสาท Beauty and the Beast นะคะ เรากดจองได้ตอน 10โมง40นะคะ แต่เวลาที่เข้าไปเล่นเนี่ยต้องระวังเรื่องเวลานะคะ เราจะมีเวลาสายได้ประมาณ 1 ชั่วโมง เช่นหากกดจองตั๋วได้ตอน 10โมง40ระยะเวลาที่คุณอาจจะเดินช้าหรือแวะทำนู่นทำนี่เนี่ยจะต้องเข้าไปให้ทันก่อน 11โมง40นะคะ ในระหว่างที่ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นได้เล่นเครื่องเล่นนะคะ แต่ตั๋วฟรีอ่ะจะขึ้นมาให้เรากดทุก 2 ชั่วโมง ตั๋วกดเสียตังค์จะขึ้นมาให้เราได้กดทุก 1 ชั่วโมง ดังนั้นนะคะ เราก็หมั่นเข้าไปเปิดแอปดูว่าตอนนี้ในตั๋วแบบประเภทนั้นๆนะคะ ปล่อยตั๋วอะไรมาให้เรากดได้บ้าง เรากดเพิ่ม Big Thunder Mountain ตอน 11โมง20กด Splash Mountain ได้ตอนบ่ายโมง5 นาที
ยังมี Baymax
ที่น่าจะกดได้แต่ว่าลูกค้าไม่เลือกนะคะ เพราะว่าไม่อยากเล่น แล้วเราก็กดตั๋วฟรีของ Monster Inc. Ride ได้อีกตอน4โมง40หลังจากที่เล่น Splash Mountain จบประมาณบ่ายโมงกว่าๆ ลูกค้าปวดท้องก็เลยจะต้องกลับกันนะคะ ก็ก่อนกลับก็ซื้อขนมนิดนึง แวะช้อปปิ้งหน่อยนึง แล้วก็เดินทางกลับ สรุปเราเล่นได้ทั้งหมด 6 อย่างนะคะ ต่อแถว 2 อย่าง ซื้อตั๋ว 2 อย่าง และฟรี 2 อย่าง จริงๆ แล้วเรากดได้ฟรีอีก 1 อย่าง แต่ว่าเกิดการปวดท้องกระทันหันก็เลยต้องรีบกลับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับทุกท่านในการมาเที่ยวญี่ปุ่น อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ